สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เกษตรกรทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนเพจนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนาแชนแนลนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มาเบิ่งนะคะ แล้วก็มากะด้วยสายตานะคะ ว่าเหลือเท่าใดแล้วนะคะ เหลือหลายปานใดนะคะ เพราะว่าเลี้ยงมาเรื่อยๆ นี่นะคะ พี่น้อง ก็มีการ <coughs> ที่ว่าพ่อแม่พันธุ์นี่ตายนะคะ ในแต่ละมื้อนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้อง มื้อละโตสองโตจั่งซี้เนาะนะคะ มามื้อนี้นะคะ เฮาก็เลยมาพาพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็มาเช็คเบิ่งนะคะ แล้วก็กะด้วยระยะสายตานะคะ ว่าสิเหลือหลายเหลือน้อยปานใดนะคะ พี่น้อง ผู้ใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ พี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ แชนแนลนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ พี่น้อง เกษตรกรท่านใดนะคะ มีความสนใจนะคะ แล้วก็มีความอยากเปลี่ยนอาชีพ หรือว่าอยากเฮ็ดเกี่ยวกับการเลี้ยงกบ เลี้ยงสัตว์นะคะ กะติดตามนะคะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปนะคะ สิมีการแจ้งเตือนตลอดนะคะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ อากาศด้วยระยะสายตานะคะ ของแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะคะ กะได้อยู่นะคะ พี่น้อง ได้อยู่ประมาณ 100 คู่นะคะ ได้อยู่ประมาณ 100 คู่นะคะ พี่น้อง 100 นิดๆ นี่ล่ะนะคะ เท่าที่กะด้วยระยะสายตานะคะ พี่น้องคะ ในประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบาง คือเท่าที่บอกว่าตั้งแต่เลี้ยงมากว่าจะฮอดมีนาในการผสมพันธุ์ในแต่ละรอบปีเนี่ยนะคะ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันก็สิตายไปเนาะพี่น้อง ตายไปแน่นะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็บ่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องมีตายบ้าง มีเหลือบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้อง ณ ตอนนี้ก็มกรานะคะ เหลือเวลาอีก 2 เดือนนะคะ พี่น้อง เหลือเวลาอีก 2 เดือนกว่านะคะ จั่งสิถึงฤดูการเพาะพันธุ์นะคะ เฮาก็พยายามดูแลรักษาพ่อแม่พันธุ์ให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ พี่น้อง พยายามรักษาพ่อแม่พันธุ์ให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ให้บาดเจ็บน้อยที่สุดนะคะ ให้คงความแข็งแรงไว้นะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งนะคะ กบของเฮามีความพร้อมนะคะ มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะคะ ในปีนี้นะคะ เฮาก็สิมาคอยอัปเดตแล้วก็มาคอยเบิ่งเรื่อยๆ นะคะพี่น้องว่า เทื่อสิฮอดมีนานี่ กบเฮานี่สิเหลือจักโตนะคะพี่น้อง สิให้มันเหลือเบิดซุโตเลย มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เข้าใจวิถีธรรมชาติอยู่นะคะ ส่วนลูกอ๊อดเองนี่ก็เลี้ยงมาหลายปีนะคะ ก็สิซึมซับแล้วก็สิเรียนรู้นะคะ ไปพร้อมๆ กับพี่กับน้องนะคะ ผู้ใดนะคะมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามนะคะ ก็ด้านล่างคอมเมนต์เด้อพี่น้องนะคะ อยากรู้อิหยังเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกอ๊อดสิไปตอบนะคะ เนี่ยนะคะ ก็คือเฮาให้เบิ่งนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ที่มีความแข็งแรงนะคะ ลักษณะจะเป็นจั่งซี้นะคะ มีความสุขนะคะ มันมีความสุขอยู่นะคะพี่น้อง มันกำลังห้าวนะคะ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่บ่มีความแข็งแรงนะ มันสิบ่มีการห้าว การกระโดดโลดเต้นอิหยังเลยพี่น้อง สิอยู่ซื่อๆ นะคะ ก็คือหมายถึงว่ากบของคุณอาจจะบ่แข็งแรงนะคะพี่น้องคะ บางโตกะหม่นอยู่ในขี้ตมนะคะพี่น้อง บางโตกะขึ้นมานะคะ คือน้ำตัวนี้เฮาใส่น้ำขนาดนี้นะคะ เห็นน้ำ คือน้ำตัวนี้เป็นน้ำธรรมชาตินะคะพี่น้อง พื้นข้างล่างนี่มันเป็นขี้ไคลน้ำนะคะ บ่แม่นว่าบ่เปลี่ยนถ่ายน้ำหรือว่าจั่งใดนะคะ เพราะว่ามันเป็นขี้ดินนะคะ เห็นบ่คะ พอมันเป็นขี้ไคลน้ำ มันก็เป็นน้ำเขียวๆ เป็นน้ำคือจั่งบ่ได้ถ่าย แต่จริงน้ำบ่ได้เปลี่ยนนะคะ จริงๆ แล้วบ่มีกลิ่นนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าหลังจากนี้เฮาก็สิเติมเรื่อยๆ นะคะ มันบกลง มันก็สิบกลงเอง พอมันบกลงเองปุ๊บ ดินมันก็สิดูดกลิ่น ดูดขี้กบ ดูดหัวอาหารนะคะ ลงไปในขี้ดินนะคะ แล้วเฮาก็เติมน้ำใส่นะคะ ก็ถือว่าบ่มีกลิ่นนะคะ ถือว่าเป็นบ่อที่สะอาดแล้วก็โอเค แล้วก็เลียนแบบธรรมชาติดีที่สุดนะคะพี่น้องคะ หากมีข้อสงสัยอิหยังนะคะ ในการเลี้ยงกบ ในการดูแลกบ ในการขยายพันธุ์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามได้นะคะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดบ้านนาแชนแนลนะคะ ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ